ก็เป็นเข้าถึงเอ้เข้าสู่ปีที่สามนะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุน่นในครั้งที่ร่วมงานกับอิสก,กินครับผมแล้วก็ดีใจที่มีพี่แม็กแล้วก็น้องดังครับผมที่ร่วมในปีนี้ด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับผลิตภัณฑ์อคือะไรก็คือคอมมินวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ชื่อว่าอิสกินฟรีดครีม 2x เดสคาโก้ครับผมซึ่งเป็นครีมเมือกไข่ท่าท, <Lum S 1> ที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่าตัวเดิมถึงสองเท่าครับผมซึ่งดูแลครบจบทุกปัญหาผิวแน่นอนครับ ราหน้าใสี้ผิวดีนี่ก็คือแน่นอนใช่ครับผมใช้บำรุงทุกวันครับซรอ่ะอัปเดตอเดับผมซีรีส์ตอนนี้ก็บบอ๋อก,ก็ตอนนี้ก็ยังรอเวลาอยู่ครับผมก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าจะออกมาเร็วๆนี้แต่แต่แต่มีมองไว้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปที่เราจะเล่นเราอยาก ในรูปแบบไหนอ๋อคือจริงๆก็ไม่ได้ฟิกว่าจะได้คารคเตอร์ประมาณไหนผมรู้สึกว่าอยากอ่านตัวเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยรับว่าจะเล่นไหมอยากอยากอยากเจอเนื้อเรื่องที่แบบน่าสนใจจริงๆครับชอบแนวไหนคจริงชอบทุกทุกแนวเลยครับแต่ถ้าส่วนตัวชอบแบบบูชอบบู สนุกครับเคยเคยถ่ายบูด,ด้วยแล้วก็แต่แต่สนุกสนุกแมกแต่คือส่วนตัวเป็นนะักกีฬาด้วยมั้งครับก็เลยแบบว่าชอบที่จะแบบออกกลังกายเหมือนได้ถ่ายด้วยได้ออกกลังกายด้วยอ๋อก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับผมก็มนะบ้านผมก็โดนแต่ก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบร่วมร่วมกันแบบให้กำลังใจแล้วก็บริจาคนะนะครับผมแล้ตกใจไหมนะ ตอนแรกไม่ตกใจเพราะคิดว่าก็คือน่านจะเป็นจังหวัดที่แบบท่วมกับทุกปีอะไรเงี้ยแต่ปีนี้จะหนักกว่าทุกปีเพราะแบบน้ําระดับน้ําคือสูงามากมอ,อ๋อใช่ครับแต่รอบนี้ก็คือเกินคาดนะผม,มเกินคาดไปหน่อยเรียกว่ามีการเตรียมตัวไว้ก่อนก่อนทีนำจะมาใช่ครับเหมือนแบบว่าเป็นปกติของจังหวัดน่านกับผมก็เลยแบบมีการเตรียมตัวย้ายรถไปไว้ที่สูงอะไรเงี้ยแต่ ผิดคาดไปหน่อยซึ่งปีนี้น้ํามาสูงจริงๆก็ผลรนทบก็น่าจะโดนรนทบกันหลายหลายบ้านอยู่ครับผมซึ่งแต่ละบ้านผมว่าก็คาดคิดไม่ถึงว่าแบบน้ําจะมาเยอะขนาดนี้ครับ้านเราเ่ทกก็มิดลังคาครับผมหมายถึงว่าที่จอดรถนะแต่บ้านผมสองชั้นแต่มิดลังคาที่จอดรถก็คือสูงสูงมากสูงมาก ครอเป็นวใหญ่บ้างหรอ๋อครอบครัวก็โอเคครับผมก็มีทั้งญาติทั้งอะไรที่แบบมาดูแลบ้านบ้านอยู่ครับอ่าทันั้อยากให้ส่งกำลังใจให้แบบชาวนาหรือว่าเอ่อจังหวัดในุ๋ยที่ได้รับผลกระทบมากกว่าดีกว่าโอเคครับผมก็เป็นกำลังใจให้อ่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบอ่าริ่มกันบริจาคเข้ามาช่วยเหลือทุกคนนะครับผมขอบคุณครับอยากมาเช็คก่อน เล่นจนแบบกลายเป็นมีมในโซเชียลเนาะครับผมเป็นไงบ้างก็ก็ถือว่าก็ก็เห็นครับผมใช่ใช่ก็รู้สึกอ่าดีใจที่ได้กลับกลับมาแข่งอีกครับผมเพราะช่วงที่ผ่านมาผมได้กลับมาแข่งได้มีโอกาสกลับมาแข่งหลายๆเกมเยอะมากซึ่งรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าเอออยากเต็มที่ในทุกการแข่งขันครับจริงๆโดยปกติเราเราขั้นเป็นกูแบบสอง อน๋อน่าจะน่าจะปีปีหน้าครับผมปีหน้าใช่เหมือนปีนี้ก็จะเป็นแต่ละคนที่แบบดูแลแต่ละทีมครับผมซึ่งพี่ทีมก็ได้รับเลือกโอกาสไปอะไรเงี้ยซึ่งปีนี้ผมก็ไม่ว่างก็เลยแบบไม่ได้ไปช่วยทําแต่ปีหน้าก็มีคนมาดีอยู่แล้วครับว่าแบบให้ไปช่วยทําแบบสอนเด็กๆไปคุมเด็กอะไรเงี้ยครับเป็นพาร์ทแบบช่วยาเรียนไป็นส่วนมากน่าจะเป็นสโมุทรสมุทรสมุทรสมุท แต่แต่รายการที่ถ้าจะไปคุมมันจะเป็นรายการที่เหมือนดราเด็กมาแต่ละทีับผมแล้วก็เอามาอยู่ทีมตัวเอง <c oughs> ซึ่งก็เป็นแบบคช้าแบบอะคาเดมี Academic, แต่กึ่งๆคแรบบับไม่ถึงกับอะคาเดมีจ๋าก็เปิสนุกง่ายสำหรับเราเลยก็ง่ายครับแต่มันจะยากตรงที่แบบไปดูตัวแต่ละคนแล้วก็มันดึงเข้าทีมเอาศักยภาพให้ทีมแบบว่าอยู่ <c oughs> แบบว่าอยู่แบบเป็นทีมที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ยยากหน่อเซลมันก็ยากตรงที่ว่าอ่ะโอเคเด็กเด็กมีหลายคนแล้วเราใช่ใช่ต้องไปเลือกแล้วไม่ได้เลือกเฉพาะแบบทีมเราด้วยก็<ม>ต้องเลือกเด็กแข่งกับทีมอื่นด้วยก็จริงก็ทีมยิงกลเลยนะครับซึ่งปีหน้านนผมก็อยู่คนละทีมกับไี้ทิงแยกเด็กกันใช่แค่ไม่หมายถึงว่าแยกกันทําคนละทีมอ่ <laughs> อาทุกมาละอะไรนะน อ,อ๋อโค้ดผมไม่ดูครับผมแต่คนอื่นไม่แน่ครับเพราะแบบมีหลายๆโค้ดด้วยแต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยดูครับผมจะแบบสอดตามเกมครับแต่เราสู้ทีมเพื่อนได้แน่นอนก็หวังว่าครับหวังว่าไม่องว่าทีมมีอะไรทำ่ในตล์แบบไหนสาการ่ที่แบบปั้นเด็กข uh> ึ้นมาก็สไตล์ของผมก็น่าจะเป็นแบบว่าทำไงก็ได้ให้เด็กดึงศักยภาพของตัวเองให้ได้ มา,มากที่สุดเพื่อนะอนาคตเพื่อต่อยอดอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อเด็กๆแต่ละคนอาจจะแบบไปเรียนต่อที่ต่างประเทศใช้ทุนต่ออะไรเงี้ยผมก็แล้วก็เผื่อเด็กจะมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่โคต้าดีๆในกรุงเทพ,พหรือว่าในหลายๆที่ครับผมแล้วเราแล้วเราแบบเด็กที่แบบไหนหจะแบบว่าเข้าตาเข้าตาเราที่จะแบบมาร่วมมือ,อเราก็คงเป็นเด็กที่อ่าเวลาเราให้ลงไป บบลงไปโชว์ศักยภาพอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นเด็กที่แบบโชว์ได้แบบเต็มที่ไม่กลัวหรือว่าเป็นคนที่แบบสู้จนวินาทีสุดท้ายตอนนี้คือใครหลายคนก็เคยมองว่าแบบมีนยังเป็นนักแสดงใช่ไหมคะอ๋อก็ยังเป็นนะผมก็ทหรือไปเป็นคือแบบไปเป็นแบบมุ่งทางเป็นบาร์เทนตบอลไปแล้วก็แสดงได้นิดหน่อยรอเล่นรอเล่นไม่ก็แป่งแป่งเวลาครับก็แบ่งเวลา ยอ๋อก็คือยังเป็นนักแสดงยัังงเป็นนกสแสดอยู่แล้วก็แ,บบแต่ก็ถ้ามีโอกาสไปเล่นบาสหรือว่าคุมบาสก,ก็ไปครับผมไม่แล้วจะมีเด็กที่เข้าทีมเราแล้วเขารู้สึกว่าเป็นได้ทั้งนักบาสและนักสแสดงด้วยเผือ่อจะใช้โอกาสนีด้วยไ,ไหมอ๋อก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเด็กครับผมก็เป็นก็ต้องรอดูว่าเด็กเด็กแต่ละคนเป็นยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวรอดูเป็นทคีมที่มีของครับผม เด็กเขาเด็กอะเขาเด็กไม่รับ